เอาละฮะวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาว EDL Gamer ทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม blox fruit อีกเช่นเคยเลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ไม่มี ID เล่นนะครับ ก็มาดูคลิปพี่นะครับ พี่มี ID แจกทุกวันนะครับ เป็นการแจกรหัส Blox Fruits นะครับ พี่จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปของทุกคลิปนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกนะครับ เป็นเลเวล700 นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่อยากได้รหัสนี้ครับก็เข้าไปกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับ พี่ทำการแจกทุกวันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดก็กดกระดิ่งไว้นะครับ เพราะเวลาพี่ลงคลิปปุ๊บมันจะได้เด้งแจ้งเตือนน้องเลยนะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็น ID ฝากแจกจากพี่คนนี้ครับก็ขอบคุณที่นำ ID ดีๆมาแบ่งปันกันเล่นนะครับสำหรับใครที่เบื่อหรือไม่อยากเล่นแล้วก็เอามาแจกคนที่ไม่มีเล่นได้นะครับ เพราะบางคนไม่มีรหัสแล้วไปสมัครใหม่มันยากนะครับในการปั้นมาแต่ละเลเวลนะครับ โอเคครับก็รหัสที่จะทิ้งไว้ให้ในคลิปนี้นะครับ แล้วสำหรับใครที่สนใจจะให้โปรโมทเว็บซื้อขายไข่ตันก็สามารถทักมาได้ที่แฟนเพจลิงก์ด้านล่างครับ ค่าบริการก็คลิปละ180ถึง200นะครับ บางคลิปนะครับสำหรับการแทรกคลิปโปรโมทไก่ตันนะครับ พี่ก็รับอยู่นะครับ โอเคครับ อันนี้ของก็จะมีเท่านี้ครับ เป็น ID ไม่โหดเท่าไหร่ครับ เป็นเลเวล700นะครับ ID สะอาดนะครับ ก็ดูคลิปให้จบนะครับ เพราะพี่จะทิ้งรหัสไว้ในคลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พี่แค่มาแจก ID เฉยๆนะครับ จะทิ้งรหัสไว้ให้ในคลิปนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็น ID แบบไหนเลเวลตันหรือไก่ตันหรือยังไงนะครับ เพราะพี่มีแจกทุกวันนะครับ บาง ID ก็จะเป็น ID ฝากแจกบาง ID ก็จะรับมาแจกเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์และคอยให้กำลังใจกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ